เตรียมเปิดตัว Xiaomi 14 Series แบบ Global วันที่ 25 กุมภาพันธ์นี้ ช่วงปลายปีที่ผ่านมา Xiaomi ได้เปิดตัว Xiaomi 14 Series ที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ โดยเป็นสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นแรกที่ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 3 เลยครับ ล่าสุดก็ได้มีการยืนยันแล้วครับว่าเวอร์ชัน Global จะเปิดตัวในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ ที่กรุงบาร์เซโลนาประเทศสเปน ก่อนงาน MWC 2024 ครับ โดยในภาพทีเซอร์แรกจะเห็นคำเปรยที่ว่า Lens of Legend พร้อมภาพประกอบที่มีกรอบเลนส์วงกลมสีทองเด่นๆ ซึ่งคาดว่านี่จะสื่อถึงดีไซน์ของกล้อง Xiaomi 14 Ultra ใหม่ ที่จะเปิดตัวในงานนี้ด้วยครับ นอกจากนี้ในหน้าเว็บยังมีการปูทางเกี่ยวกับการร่วมมือของ Xiaomi กับ Leica และความสำเร็จของ Xiaomi 13 Xiaomi 13T Series ในปีที่แล้วด้วยครับ พร้อมยืนยันว่านี่คือจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของการถ่ายภาพด้วยมือถือเลยทีเดียวครับสำหรับ Xiaomi 14 Ultra ที่คาดว่าจะเปิดตัวนี้ มีข้อมูลว่ามีกล้องตัวหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ LYT 900 ที่มีขนาดใหญ่ 1 นิ้ว ปรับรูรับแสงได้ตั้งแต่ f 1.6 ถึง f 4.0 เลยครับ